มาพี่น้องสอนกุ้งแล้ว มือนี่เป็นบ่อกุ้งของเท่าแก่อี สอนกุ้งซอยเพิ่นแล้วล้างบ่อซอยแล้วก็สิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกิน สิตำบักหุ่งซะก่อนเพราะว่าอันนี้ อันนี้อันย่ายเราต้มปลาไว้นะต้มปลาไว้ก็สิกินตำบักหุ่งกับกุ้งฝอยเอากุ้งฝอยห้อยนั่นแหม เอารสจัดๆแหน่จักหน่อยเนาะให้มันซืนมันซวงไปโลดเพราะมันสวยแล้วแดดออกมันเหย่าไปแล้วคน <laughs> คนมันเหย่าแล้ว ได้แล้ว ใส่มะเขือเทศก่อนเอาเลยย่ายเอาเลย
อืมเอาเลยยกเลย
ย่ายกำลังอบกุ้ง อันนี้อันนี้เอาเป็นอบกุ้งเป็นกุ้งโกสิอบให้คนงานกินใช้ใส่ใบตะไคร้แล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำพอเอาเจาะด้วยพี่น้องอันนี้แล้วเราก็สิปิดฝาไว้เด้กลับมาตำบักหุ่งต่อบัดที่นี่ พริกกระเทียมแล้วก็สีใส่มะเขือเหลน ใส่มะเขือเหลนก่อน อีกจักหน่วยก่อน มันจะสีฉ่ำๆมาทีนี้ก็มะนาว มะนาว อีกจักเปลี่ยนก่อนนี่สีส้ม แล้วก็ อีหยังเลยนี่ เอาผงนัวข่อยใส่ไปว่าเออใส่แล้วก็ใส่อีกได้ดอกลืมข้าว <laughs> ว่าจังสีนัว แล้วก็ปลาร้าแบบฉ่ำๆเหมือนเดิม หนึ่งทัพพี สองทัพพี นี่แล้วก็อีหยังใหญ่เนี่ยนี่ น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงจักหน่อยก่อนพี่น้อง แค่นิดนึงแค่นี้ก็พอ นี่ อ่ะยั่วก้อนมาที่นี่ ยั่วก่อน นี่เป็นแต่เพชรเข้าใจว่า ส่วนนี้เป็นเส้นบักหุ่งที่คุณยาย ฝานไว้แล้ว ใส่ลงไปหมดถาดเลย ยั่วอีกรอบสองมาที่นี่
กุ้ง
ยั่วอีก กุ้งขวานใส่พะไยโอ้โคกเลยสิขวมกูเลยสิว่าได้กินแห้งหิว แห้งหิวอยู่ ส่งกลิ่นมาแล้ว กลิ่นบักนาวออกแล้ว กลิ่นปลาร้าก็ออกแล้ว ซีมก่อนซีมก่อน อืม จืดจักหน่อยขอใส่ปลาร้านิดนึง ขอแบบ น้ำตาลนิดนึงก่อน อ่าแล้วแล้วบัดที่นี่มา พี่น้องค่ะ กุ้งฝอย <laughs> กุ้งฝอยกับตำบักหุ่ง อันนี้เราจะโหยลงไปเลย โอ้ยเต็มดงดงโอ้ยดีดใส่ตาข่อยมามามาพี่น้องมามาเฝ้ามาบัดที่นี่
เอามามา
เฮ็ดตะ
มันดีดแล้ว
หน่อยเนาะ ติดลงเด้งลงเด้งเลยแม่
โอเค